วันนี้ก็ลงมาดูนา ท่วมเรียบร้อยดี ภาพ ข้าวมะลิ ทุกทีจะใส่ข้าวกลางเลยจะแก่พอดีตอนน้ำลด ทำอยู่เจ้าเดียว หันมาใส่ข้าวมะลิทั้งหมดเลย ท่วมเรียบร้อยดี ชมมะพร้าวดีกว่า ท่วมครั้งก่อน เสมอคันนา ดูครั้งนี้ ท่วมแล้ว ปลาก็เต็มเลยเนี่ย ตามตื่นน้ำใหม่เนี่ย ท่วม ไม่รู้ข้างในไม่รู้เป็นยังไงบ้าง เพิ่งแซมไปสี่ต้น ตอนนี้ลอยน้ำหายไปแล้วมัน ชมชม โอ้ เรียบร้อยดี โอ้ครึ่งตะแคงเลยนะเนี่ย บนคะนาเนี่ย กิ้งเกลืออะไรก็ขึ้นไปสาดเซเลยเนี่ย หนีน้ำขึ้นมาเต็มเลย <coughs> เด็ดแล้ว รอบสองเรียบร้อยดี ท่วมยอด นี่น้ำลังไหลอยู่เนี่ย ครั้งแรกมองเห็นพื้นดินอยู่ พื้นกระท่อมแล้วเนี่ย ลากกระท่อมแล้ว ภาษาตะไคร้ปลูกใหม่ หายหมดเลย ทั้งตะไคร้ทั้ง ขนุน ทั้งกะเพรา ทั้งรัก หายหมด <laughs> โอ้เรียบร้อยดี ข้าวเริ่มแก่แล้วเนี่ย ไม่รู้น้ำจะลงเร็วหรือเปล่าไม่รู้ มะพร้าวก็ท่วม มันก็มืดแล้ว คงจะไป ดูข้างในไม่ทันแล้ว ต้นเล็กๆรู้เป็นไงบ้าง กล้วยก็ยังไม่เหลือ ท่วมยอด เออ ที่เขียวๆนั่นเป็นข้าวกลาง เกี่ยวหลังมะลินิดนึง เกี่ยวมาเดือนกลางเดือนธันวา น้ำจะลดพอดี ก็ใส่ข้าวมะลิหมดใส่ตามเขา เรียบร้อยดี ที่ก็รอรองอกหน่อ อ๋อแถบนู้นใส่เข้ากลางเลยนะเขียวๆนู้น เขาเคยทำทุกปีไง แล้ววันอาทิตย์ค่อยเอาลงไป วันนี้มาดูแค่นี้ก่อน หัวต้นเล็กเต้มะพร้าวต้นเล็กเพิ่งปลูก ถ้าท่วมยอดก็มีจะ ปลูกแซมใหม่ก็หลายต้นอยู่ ขนุนเพิ่งมาปลูกใหม่ เฮ้ยท่วมอีกแหละ สภาพ น่าจะอยู่ หน้าอกได้ น้ำ หัวปีก็มียาไปเอา โอเค น้ำไหลแรงนะเนี่ยน้ำไหลแรงนะเนี่ย น้ำมูลมันดัน ห่างน้ำมูลประมาณกิโลนึง โอเคครับกลับแล้วครับกลับบ้านแล้ว